สวัสดีครับอาร์มแปดหลัก Channel ครับมีพามากินลาบ ก้อยก้อย นี่ลาบสุก
โอ้โห
โอ้
ตำบักหุ่งเผ็ด
นี่ตำหุ่ง
แม่ค้าก็มาถามเลยว่าเผ็ด
เออมาถามเลยว่าเผ็ดบ่เผ็ดเนี่ย
แต่เทกับโอ้โห
ต้มแซ่บครับ
พริกแห้งมันเผ็ดอยู่แล้ว
ข้าวปุ้น
อืมอ้ำ
กับผักกระเดา
อืมอ้ำ
น้ำมะตูม
ผัก ผัก รู้จักว่าผัก แม่ยางไปเอาน้ำชั้นให้เนี่ย ลาบให้แม่ข้าวเหนียวยกข้าวเหนียวมานะ
อืม
โอ้ข้าวปุ้นคือสะเถอะเนี่ย กินสะเดาอร่อยไหมลูก
เอาเรื่องกองกัน
บ้างเสียเอาปะ
อืม
เอา
น่าไปหลายเลยเนาะ
มันมานะ มันมีตัวน้อยๆนี่สิ
เป็นไงปูบ้านเฮา
เฮ้ย
ปูบ้านเฮา
อืมอืม
ปูบ้านเฮา
เนี่ย
บ้านปูน เข้ม
ปูเก็บตัวใหญ่กว่านี้
ใครครับ
อืม
อืม
โอ้ยทายผู้กินเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเพิ่นผู้กินกับป่น
อืม
อร่อยไหมลูก
กินกับป่นว่าซั่นป่นโอ้
อื
อื
ม
ย
มออกกล้อง
คำมันเลยเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยใหญ่เลย
อืม
เผ็ดแห้ง คำว่าเผ็ดแห้งคำว่าเผ็ด
มาแพ้กินซอก
ก็แซ่บอยู่
เออ
ครับว่ากันเด็ก
ก้อยดึก ก้อยดึกก้อยดึก มันมีเสียงแล้วกิน
แต่มาหุงร้านนี้บ่แพงพริก
ก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่า
มันเผ็ดโพด
มันเผ็ดเกิน
อืม
บอกเขาอืม
ขออนุญาตตั้งกล่องนะครับ
อืม
อืม
ลูกชายแม่เขาเป็น
ครับ
อื มเกิน
ถึงครับ
สมกับอยู่ในท้องเนี้ยกินแต่ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นคักเนาะ ตำบักหุ่งต้องซื้อข้าวปุ้นได้แม่อยู่พุ่น บ่มีข้าวปุ้นบ่กิน
อืม
ก้อย
ว่าไปกว่า
นี่
เป็นไงกูแก้ว
เอาดู กล่องเลย
ก็เป็นไง
ครับ
หลับสุกใช่ไหม
โอ้โห
อืม
จับแล้วก็จะเราเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวไปหาอีกเด้อ
หวานเหรอ
ลาบเป็นไงเนี่ย ต้ม
จืด
ต้มมาแซ่บไป
มันเป็นบ่นัวนะเป็นบ่นัวบ่ข้น
ต้มต้มบ่พอเครื่อง
คล้ายๆคือเพิ่นมาปรุงน้ำเอาทางนอกเอา
ต้มอาจจะน้ำเปล่ามันซื่อ
เพิ่นบ่เอาน้ำมันต้ม มัน
ๆโอ้เผ็ดครับ
ต้องปรุงอีก ก็ต้องปรุงอีก ไปหน่อยพอดี อันนี้
ครับเนาะถ้าดูดไหม
อยากกินน้ำหมักตูม
ว่า
น้ำหมักตูมมาเป็นหยัง
น้ำมะตูม
มันตัวเยี่ย
อืม
อืม อืม
อืมอืม เทน้ำออกก่อนสิเทให้
อืมอร่อยอืม
เจ๊ไงเดี๋ยวนี่นอนนะลูก โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งนั่นล่ะมันคอยกินตำหุ่งนี้ที่
โอ้ยบอกกินละเผ็ดตำบักหุ่ง
เผ็ดแห้งเผ็ดจน เหงื่อหัวออก
แต่ว่าน้ำต้มต้มมะเขือข้นเนี่ย
มันบ่คือเอามาปรุงเอาทางนอกนะเอามาต้ม น้ำเอาทางนอกนะเพิ่นบ่เอาน้ำมัน
เพิ่นขายตะเวนเนาะเพิ่นสิตักน้ำออกเบิด
อืมน่าจะเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่น
สูตรคนเอ๊ะ
ปรุงน้ำทางนอก
โอโอเผ็ดตำบักหุ่ง
บ่เติมน้ำไหม
มันคือร้านอยู่แถวๆโรงพยาบาลไป
เพิ่นบ่ได้เอาน้ำต้มมันโดยตรงน้ำเจียวโดยตรง
บ่น้ำมันเลยเติมน้ำลงไปเลย
ทางไปโคงว่าปลา อืมเยี่ยม
อืมอร่อยใช่ไหม อืม อร่อยไหม
เนี่ย แม่เทให้แล้ว
พักเรียงก่อนเนี่ย
ผักเม็ก
พักหนึ่ง เอาป่ะ พักบุฟเฟ่ต์เนี่ย10 บาทเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เผ็ดมาก
หลากหลาย
กินข้าวปุ้นเลย
เนี่ยตำหุ่งแซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดแห้ง
เผ็ดจ้ะ
อืมเผ็ดแล้ว
มันเผ็ด
ลูกก็มาขาย
บ่ได้บอกเพิ่นว่าบ่เห็นหรอก
นี่
บ่ฮู้บ่ได้กินของเพิ่นจักเที่ยเนาะ
อืม
มันก็สิได้กินตำบักหุ่งลาว
เป็นหยัง
แต่ว่าก็ใครก็อยู่จตุอยู่
อืม
จตุ
แซ่บแต่ว่าหั้ง
บ่แซ่บ
เผ็ดถ้ามันว่าเผ็ดน่ะมันเบิดละปานเลย
ต้องบอกเขาไม่เวอร์รุ่น
มื้ออื่นต้องสั่งพริกติดครก
อืม
อืม
นี่แต่
ปู
พริกมันเผ็ด
ปูลาวปูนาพร้อมไหม
อืม
ปูบ้านนั่นปานใดก็ ดองแต่เหิงบุ
ปูใหม่นั่นแหละ ปูบ่ได้โดนดองโดนไหม
บอกเขาเจ้าเขาลืมบอกเผ็ดเลย
บอกเขาเจ้าว่าพริกติดครกว่าติดครกมันก็สิเผ็ดพอแห้งแล้วแม่
พริกอันนี้มันเผ็ด
ตอนเราเอาพริกแห้ง
พริกแห้ง พริกแห้งมันเผ็ดคักเผ็ดแน่
มึงแต่สีโลด
พี่น้องสิบ่ได้ ข้าวโมโอะเลย ช่วย อืม ผักสะเดาแกมครับอืม
หืมไอชีพ
อืม จ้ะ
กินอะไร กินอะไร
อู้ ดูจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ครับ
ของพริก ปื๊ด
คุณแม่กิน ทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อันนั้นแม่ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เอาปิดคลิปได้ปะเนี่ย ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ